แม่สั่งแล้วสามกระปุกจะได้เสื้อไหมคะคุณอัน
สามกระปุกได้รับแน่นอนครับผมแล้วก็แว่นตาเสื้อลายเซ็นครับสามกระปุกมี
ตะกร้าสามกระปุกไม่มีเหรอคะลูกค้ากดในตะกร้าได้เลยค่ะแล้วก็กดเข้าไปเลือกตะกร้าได้เลยค่ะ
กดดูมันจะมีตะกร้าเดียวแต่ว่าเรากดเข้าไปในตะกร้ามันจะขึ้นทั้งหนึ่งสองสามเลยนะครับ
อันนี้เลือกไว้ รบกวนกดตะกร้าแล้วกดชำระเงินด้วยนะคะ จะได้จัดส่งสินค้าได้ทันทีเลยค่ะ
ว่าแถมไม่ได้
ได้ได้เพิ่มได้เพิ่ม
ได้ได้เพิ่มได้ไปก็ได้
ได้เสียง
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
อืม
เสียงเป็นไงเสียง
ท่านประธานเป็นคนตลกค่ะ
ท่านประธานเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนตลกด้วย
ขอบคุณครับ ดีต่อใจดีต่อคนดีคุณพาเท่านั้นครับ
ขอคลิปนี้ได้ไหม หาเสียงมาใจ
กดสั่งด่วนค่ะกดสั่งด่วน
สินค้าดีบอกต่อครับ
คนขึ้นมาได้เลย
บอกต่อเลยทุกคนใครที่เอ่อ มีเพื่อนแบบว่ารุ่นที่เล่นโทรศัพท์ไม่เก่งแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าตัวเองเล่นเก่งอะไรเงี้ย
ที่เล่นโทรศัพท์ไม่เก่งแล้ว
แล้วก็สั่งสั่งมาแล้วเอ้ยอันนี้มันดีเอ้ยเพื่อนตามองไม่เห็นแล้วเอาไปให้เพื่อนกินเพื่อนบอกว่าดีมากดสั่งต่อได้เลย จริง
คุณป้อมบอกว่าทานแล้วน้ำตาไม่ไหลแล้วเวลาจ้องจอนานๆ สั่งเพิ่มแล้วค่ะอีกสามกระปุกค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
คุณดีมบอกสั่งแล้วค่ะสามกระปุก
ขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ออก่รัวๆนะคะ
ะ
แม่ทานไม่หมดเลยครับตุนไว้ก็ได้แม่ตุนไว้จริงๆ
กิน
ใช
เพราะว่า
ต่อเนื่องยิ่งเห็น
่
เผื่อ
ผลไวค่ะ
ใช่ค่ะ จะได้กินต่อเนื่องเนาะ
จะขายของจะได้ใจแทน
จะขายของจะได้ใจแทน
แม่สั่งช่องสำรองโอเคใช่ไหมนับ อะไรนับห้าสิบคอมเมนต์ไปแล้ว
สั่งได้เลยนะ
ออนมองอยู่นี่ แม่สั่งช่องสำรองโอเคใช่ไหมนับห้าสิบ
นับห้า
นับห้าสิบ
หมายถึงว่าจะนับเป็นห้าสิบกระปุกเหรอคะหรือว่ายังไง เขาทำยอดให้หรือเปล่าล้านกระปุกอะ
ไม่อยากซื้อ ไม่อยากซื้อแต่กดสั่งไม่เป็นมีแม่ถ่ายรูปกับใครเนี่ยแม่ถ่ายรูปกับหลานใช่ไหมบอกหลานสั่งให้
แม่อยากซื้อแต่แม่สั่งไม่เป็นครับว่า
ยิ้มเฉยๆห้ามทำตาหวานแม่แม่จะอดใจกดไม่ได้
อ่ะตาหวานตาหวานตาหวาน
เป็นอาตาเล
ซี พี โอ
ตะเล
ทุกคนไม่ต้องอดสรรพคุณดีขนาดนี้ อืมผมนี่อยาก่
ใช
น้องก็ชมไป
กดเองเลยอะ
พ่อค้าหล่อมากว่างั้น
เขาถ่ายกับพี่นะเอาเหรอ
หลานไงหลาน
ผมมองไม่เห็นนะเพราะ
มาแล้วครับพันสองออเดอร์แรกของช่องนี้แล้ว
อืม
เมื่อกี้สิบสามออเดอร์
ออเดอร์มาแล้ว
ช่องเมื่อกี้สิบสามออเดอร์
มา มารัว บ้านฟ้าพิมพ์รหัสลงได้เลยนะคะ
อย่าอ้อนก็พอนะน้องจริงๆผมก็ไม่ได้อ้อนหรอกครับแค่อยากได้หนึ่งล้านกระปุกแค่นั้นเอง
หนึ่งร้อยกระปุกได้เลยนะคะ
พอพอส
พอพอ
โอเช่ก็ได้ ให้น้องเลือกเลยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ผมไลฟ์ร้องเพลงอยู่บ้านแล้วก็ ไง
อืม
รูปที่แม่ถ่ายด้วยก็ตาม <laughs> แม่อยู่กับใครแม่แม่วิ่งเลยตอนนี้เร็ว
อันนี้เดี๋ยวพอเล่นหนึ่งจุดพันครั้งคืออัตโนมัติเลย
ลูกขายอะไรแม่เพิ่งมาครับ
คือใช่ไหม
อ่า เป็นยาบำรุงสายตาครับผมใครที่ตาแห้งหรือตามัวหรือมองไม่ค่อยเห็นเล่นโทรศัพท์บ่อยตอน
คือคนดูคนกดเลย ใช่
นี่มัน
กลางคืน หรือว่า
เหรอ
อ่า มีแบบเขาเรียกว่า ต้อลมต้อหินอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยได้หมดเลยนะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูบำรุงดวงตาของเรานะครับ ให้คุณภาพดีขึ้น
อุ้ยสองพันห้าแล้ว
ใคร
เอาขึ้นจอเลยนะ
ขอบคุณที่กดให้รัวๆนะครับ ตอนนี้นะครับ
สั่งแล้วครับสามกระปุกอดใจไม่ไหวกับการอ้อนของน้อง
ขอบคุณครับ
อ้อนอีกค่ะอ้อนอีก
อ้อนอีกค่ะอ้อนอีกอ้อนอีก
อ้อนเลย
อ้อนอีกค่ะ
ใครที่กดสินค้านะครับผมกด อ่า ชำระเงินด้วยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ชำระ ใครที่กดสั่งไปแล้วก็คือจะไม่ได้รับแว่นตาเสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับ สอนสอนแม่แม่กดตะกร้าเลยใช่ผมจะทำให้ดู
สอนแม่แม่กดตะกร้า แม่สั่งบอกเป็นนอว่าสัน อืมเดี๋ยวน้องเดี๋ยวให้น้องสอนนะคะ
เนี่ยผม
สรรพคุณอย่างนี้แม่คงซื้อทานตลอดค่ะ ตาไม่มัวทานหมดแล้วหนึ่งกระปุกค่ะ
โอ้
อ่ะมีเก็บปลายทางใช่ไหมครับ
มีค่ะมีเก็บปลายทางค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
ทุกคนครับ ใครที่ดูนะครับ มันจะมี เอ่อ มุมซ้าย <laughs> มุมซ้ายของโทรศัพท์นะครับ
ฉีกฉีกฉีก
กดเข้าไปนะครับผม
ซ้าย
แล้วมันจะเห็น มันจะเห็นตะกร้าเดียว แต่ทุกคนต้องกดเข้าไปข้างในเอา
กดเข้าไปเลือก
กดซื้อนะครับผม กดซื้อเข้าไปข้างในมันจะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับผม เป็นกระปุก แต่ใคร ใครอยากได้สามกระปุกนะครับผม กดสั่งซื้ออย่างนี้ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ มันจะมีแบบแบงก์กรุงไทย กสิกรไทยพาณิชย์ อะไรอย่างนี้ หรือว่าใครที่มี True Money นะครับผม ก็จ่าย True Money ได้ แต่ถ้าใครจะเก็บปลายทางก็กดปลายทาง แล้วก็ ทำการสั่งซื้อนะครับผม ใครที่เก็บปลายทางอยู่รับของด้วยนะครับผม อย่า ให้เขาโทรตาม มันจะของนอนหลับอัน
ใช่ เสียดายเนาะเดี๋ยวพลาดเนาะ
สั่งแล้วครับ สั่งกระปุกขอบคุณคร
เยั
บ
้
เสื้อเต้าอยากได้มากกว่า ก็กดไปเลย ก็ตัวเองสายตาดีก็ไม่ต้องกินก็ให้ยายกิน ให้คนอื่นกินก็ได้ เอาแค่เสื้อกับแว่นตาไปก็พอ หรือจะกินก็ได้นะ เผื่อ เอ่อ มองหน้าหล่อผมเห็นชัดกว่าเดิมทำไงอะ
ของผมคือ
บริทานบริษัท <laughs> โอ้ย
น่ารักน่ารัก
บ้านฟ้าสงสัยอะไรไหมครับ หรือพิมพ์ไม่เป็นก็ หาคนช่วยก็ได้นะครับ ของแม่จิ๋วกดหกกระปุก
คงต้องปลูกแล้วแหละ
เก็บไปทางนะครับลูกขอบคุณครับ
โอ้หกกระปุกเลยดิ
สองตัว สองอันเลยนะคะ
คากิดอง กับพ่อตั๋วครับ
วิ
ออกแนวออกแนวประธานบริษัทเอง
เข้าใจแล้วทำไมแม่แม่ถึงแบบหลงเสน่ห์น้อง เรายังอยากเลี้ยงน้องเลยอ่ะ
ใคร
หมายถึงว่าดูแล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 
อ๋ออ๋อ อ๋อ เมื่อเจ้าของแบรนด์ เมื่อเจ้าของแบรนด์
ดูแลดูแล
ไม่ได้ของอะไรเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
รายแรกจะบอกว่า
น่ารัก
จะหมื่นแล้วครับจะหมื่นแล้ว
กดรัวๆกดตอนนี้อยู่ในตะกร้าเยอะค่ะคนยังไม่กดชำระเงินอย่าลืมกดชำระเงินนะคะ
น่ารักอะไร
ขอบคุณครับ ดีต่อใจ
สั่งใน จุดๆเปิดขายแล้วจ้า โอเคค่ะ พูดอ่านไม่ได้ อ่านจบไม่ได้
อืม
ใครกดในตะกร้าไม่เป็นก็ไปบ้านฟ้าก็ได้ค่ะไปบ้านฟ้าก็ได้นะ
อะไรนะ ไปสั่งในเพจเต้าเขาเปิดขายแล้ว อ๋อ ขายเพื่อมันลืม
เนาะ <laughs> ดูอันนี้นะ
<laughs> โอ้โหวันนี้
เขาบอกว่า option ได้อะไรบ้างคะ
กด
ถ้าสั่งสามกระปุกได้อะไร
ไหนไหนคะไหนคะ
สามกระปุก
บ้างคะ
นี่ครับแม่
ได้
ก็จะได้แว่นตัวนี้ไป
มูลค่า
โอ้โห ยังกับเทพ
มูลค่ากว่าหนึ่งพันบาทเลยนะครับทุกคน
มีคนบอกว่าวันนี้มาแบบเทพบุตรมากว่างั้น
เจ็บ เราอยากเอาอ่ะ แล้วเราอยากเอา
นี่ก็จะได้เสื้อตัวนี้ไปด้วยนะครับแม่แต่อันนี้
ไหนโชว์ลายเส้นหน่อยค่ะโชว์ลายเส้นหน่อยค่ะ
อันนี้ผมเซ็นไว้ตรงกลาง
นี่
ลายลายเซ็นนี้มันมีแบบ
คือไปไหน
รัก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 หลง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 
ลงคาถาแล้วใช่ไหม
ลงคาถาไปเรียบร้อย
ลงคาถาแล้วครับ ลงคาถาแล้ว
จะหมื่นแล้วครับจะหมื่นแล้ว
ได้หมดแล้วทุกคน เร็วๆผมจะไม่ได้ลด สวัสดีครับบ้านฟ้าขอ ขอให้ขายหมดไวๆครับลูกบางๆขอบคุณครับแม่
สั่งแล้วครับสองกระปุก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใส่แว่นแล้วเหรอมังลูก
แม่สั่งแล้วสามกระปุกโอนเงินเรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ว่างั้น ใส่แว่นแล้วหล่อมากลูกว่างั้น
แม่พิมพ์สามกระปุกครับลูกขอบคุณครับแม่สั่งแล้วสามกระปุกขอบคุณครับ
โอ้
กดสั่งแล้วก็ชำระด้วยนะครับผม
อันนี้สีนี้นะ
ช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ ช่วยในเรื่องดวงตาครับผมใครที่เป็นตาต้อน้ำตาไหลหรือว่าตาแพ้แสงหรือใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์ดึกๆเลยนะครับ เพราะว่าแสงโทรศัพท์มันจะทำให้เราอะเสียสายตา อาจจะแบบตาตาเราอาจจะสั้นไปเลยหรือว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับผมเอ่อ
เกิดไป
ผมว่ามันสูงเกินไปนะครับผม
เกินไป เงยหน้าจนปวดคอแล้ว
โอ๊ย
บอกแล้วตั้งแต่รู้จักแพ็คไม่เคยก้มหัวเงยหน้าตลอด
นะครับผมมันก็จะช่วยเรื่องในเอ่อเรื่องของดวงตาฟื้นฟู แล้วก็จะมีสรรพคุณอีกประมาณเก้าหรือสิบ
เก้าชนิดค่ะ
เก้าชนิดเลยค่ะ
เก้าชนิดนะครับมาจาก
สารสกัดมีอะไรบ้างคะ
สารสกัดมีอะไรบ้างคะ
มีดอกดาว
เอ่อ มีชีสแฮมเบอร์เกอร์อ๋อ
เปลี่ยนเป็นสิบชนิดแล้วมีเต้าหยอง
ชีสแฮมเบอร์เกอร์
สารสกัดมาจากผลไม้เลยนะครับผลไม้ที่อ่าไม่ใช่ว่าผลไม้เรากินทั่วไปนี้
สารสกัดนำเข้าจากออสเตรเลีย
นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็จะมีพวกที่แบบว่าฟื้นฟูฟื้นฟูให้กับ เส้นฝอยเส้นฝอยตาของเรานะครับผมแล้วก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่ตาแดงมันจะลดการตาแดงตาบวมอะไรได้หมดที่เกี่ยวกับตานั่นแหละทุกคน
มีจำกัด
ถ้าบ่เชื่อก็ถ้าบ่เชื่อเจ้าก็กดนั่นน่ะอยู่ตะกร้าน่ะ
อืม
ทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
สิบ
สิบห้า
อายุสิบสิบปีสิบปีทานเพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่ยามันคืออาหารเสริมค่ะทานได้
สิบปีใช่สิบปีทานได้แล้ว
บำรุงและรักษาไป
ใช่บำรุงรักษา
สรุปก็คือบ่ต้องไปหาหมอ <laughs> กินอันนี้ล่ะ
ไม่คือต้องต้องบอกว่าจากตอนแรกคนไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของดวงตาเนาะคนก็แบบมองข้าม
ใช่ส่วนมาก
รอเหมือนเหมือนรอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยมารักษา
ที่เขียนอายุ
ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับตามตามบ้านของผมสิเพิ่นก็สิแบบว่าถ้าสิบ่ค่อยไปหาหมอนอกจากที่แบบว่ามันบ่ไหวอีหลีแล้วค่อยไปจั่งซี้นะ เพราะว่าผมก็เคยเห็นเคยเห็นยายของผมมาก่อน แกก็สิบ่ค่อยอยากไปหาหมอเกี่ยวกับตานี่แหละ พอปล่อยไปเรื่อยเรื่อยอันตาตาฝ้าแหมครับมันก็สิกินตาไปเรื่อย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 แกได้ไปลอกอยู่สามครั้ง แต่ว่ายังไม่ยังยังยังไม่เคยส่งอันนี้ให้แกแต่แต่ว่าผมจะกลับบ้านอยู่เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปให้แกลองทานดู
อายุ
ตาบอกว่าห้าร้อยบอกว่าห้าร้อยแม่อะไร สั่งแล้ว
แว่นตาสวยจังสายตาดีแต่อยากได้แว่นตา
อยากได้แว่นตาต้องกดสามกระปุกขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้แว่นตาตัวนี้แล้วก็ได้เสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับผมผมจะเซ็นให้ทุกตัวเลยนะครับผมใครที่กดสามกระปุก